สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็พามาลงพื้นที่รีวิวที่ดิน1แปลงนะครับแปลงนี้3ไร่กว่าๆนะครับอยู่ใกล้ๆกับห้างแฟชั่นรามอินทรานะครับเลียบด่วนกาญจนาช่วงถนนรามอินทราวัดคู้บอนนะครับอยู่ฝั่งวัดคู้บอนนะ3ไร่1งาน47 ตารางวานะครับสวยๆเลยติดถนนคอนกรีตกว้างๆแบบนี้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปชมสภาพแวดล้อมกันเลยครับ นี่เลยนะครับฝั่งอันนี้ฝั่งตรงข้ามแปลงที่ดินนะตอนนี้เขากำลังปรับพื้นที่นะครับจะขึ้นโครงการขนาดใหญ่นะครับเป็นบ้านหรูหมดเลยนะครับเป็นบ้านหรูหมดเลย แปลงนี้อยู่เลียบด่วนกาญจนานะครับช่วงถนนรามอินทราวัดคู้บอนนะครับอยู่ฝั่งวัดคู้บอนเลยนี่นะครับก็ที่เห็นรถวิ่งอยู่นะอันนั้นถนนกาญจนาภิเษกนะครับวงแหวนรอบนอกตะวันออก ก็เข้าจากถนนคู่ขนานเนี่ยเข้ามาถึงแปลงที่ดินเนี่ยประมาณสัก120 เมตรนะ120 เมตรตอนนี้ผมยืนอยู่ประมาณกลางแปลง จุดเริ่มต้นแปลงก็เสาไฟต้นสุดท้ายต้นนั้นเลยนะครับเนี่ยกว้างติดถนนคอนกรีตเนี่ย147 เมตรนะแล้วก็ลึกเข้าไปด้านในลึกเข้าไปด้านในชนกับรั้วของหมู่บ้านอ่ะอันนี้หมู่บ้านมณีมาศนะคู้บอนซอย6นะครับเข้าทางคู้บอนซอย6นะนี่นะครับลึกเข้าไปประมาณ34 เมตรนะครับคร่าวๆโดยประมาณโดยสังเขปนะครับก็ถ้าออกปากซอยไปนะครับออกปากซอยไปเนี่ย ก็วิ่งคู่ขนานไปก็จะไป เจอวัดคู้บอนนะประมาณสัก 800-900 เมตรประมาณนี้ถ้าออก ขวาไปก็ไปเชื่อมกับถนนรามอินทราประมาณ 1.8 1.9 กิโลประมาณนี้นะครับ ห้างแฟชั่นประมาณ2กิโลครึ่งนะครับ2กิโลครึ่งนี่เลยก็เข้าออกได้หลายทางนะครับออกไปเจอวัดคู้บอนก็วิ่งออกเส้นถนนคู้บอนไปออกแยกกม.8 ได้นะครับหรือจะ พอเจอวัดคู้บอนเลี้ยวขวาไปก็จะไปออกเลียบคลองสองไปเชื่อมกับถนนหทัยราษฎร์ไปออกลำลูกกาทางนู้นเลยนะครับสะดวกมากสะดวกมากนะครับแล้วก็ ช่วงหน้าห้างแฟชั่นก็มีสถานีรถไฟฟ้านะครับสายสีชมพู นี่เส้นนี้ก็เดินทางสะดวกนะครับก็ถือว่า ใกล้แหล่งความเจริญมากนะครับแปลงนี้นะครับนี่สุดแนวเขตก็ แนวพุ่มไม้นั่นเลยนะครับเนี่ย จากเสาไฟต้นที่ผมชี้เมื่อสักครู่ถึงเนี่ย147 เมตรนะครับคร่าวๆโดยประมาณนะครับคร่าวๆโดยประมาณแล้วก็ลึกเข้าไปด้านใน แนวต้นกล้วยนะประมาณ34 เมตร34 เมตรถมแล้วทั้งแปลงถมแล้วทั้งแปลงนะครับ สวยทำเลทองอนาคตไกลแน่นอนนะครับแปลงนี้ ก็ทั้งสองฝั่งนะครับทั้งฝั่งนี้นะครับแล้วก็ฝั่งห้างแฟชั่นนะครับที่เป็นเลียบด่วนทั้งสองฝั่งเนี่ยราคาขึ้นตลอดนะครับราคาขึ้นตลอดนี่ ใครซื้อไว้เก็บไว้เก็งกำไรได้นะครับหรือว่าจะทำโครงการก็เหมาะเลยนะครับเหมาะเลยตรงนี้ผังสีเหลืองย3นะครับผังสีเหลืองย3 สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินทำโครงการละแวกนี้นะครับใกล้ๆกับห้างแฟชั่นรามอินทราแนวถนนรามอินทราคู้บอนนะครับก็ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมแปลงนี้ได้เลยนะครับสวยมากทำเลดีนะครับ3ไร่1งาน47ตารางวานะครับก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับที่ดินสวยๆแปลงนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย